The Battle สำหรับช่วงนี้นะคะ ช่วงของ Hot Battle ค่ะ เราจะมาพูดคุยถึงประเด็นของเซ็นเซอร์กล้องหลังที่แตกต่างกันในมือถือรุ่นเดียวกัน หลังจากที่มีคนไปพบว่า Samsung Galaxy S7 นะคะมีการใช้เซ็นเซอร์กล้องหลังแบ่งเป็น 2 รุ่น ก็คือของ Sony แล้วก็ของ Samsung เอง งานนี้จะมีผลกับภาพถ่ายหรือไม่ เดี๋ยวเราลองมาหาคำตอบพร้อมกันในช่วง Hot Battle ค่ะ ช่วง Hot Battle และตอนนี้นะคะ เก่งก็อยู่กับพี่พัชจากdroidsans.com สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องเก่ง
โอ้วันนี้เสื้อสีเขียวสดใสมากเลยนะคะพี่
ใช่แล้วครับ
อ่ะอย่างที่เราพูดคุยกันไปนะคะว่าในช่วงของ Hot Battle เราจะมาถกถึง Samsung Galaxy S7 เรือธงรุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กล้องหลังถึง 2 แบบ
ใช่แล้วครับ อันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องของปัญหาแบบนี้ก่อน เพราะจริงๆมันมีการพูดถึงมาหลายรุ่นแล้วนะครับตั้งแต่ตอนที่เป็นS5
ค่ะ
เอย Note 4 ก็มีการค้นพบว่าเฮ้ยพอกดรหัสเข้าไปเช็คแล้วเนี่ย
อืม
มีการโชว์กล้องคนละรุ่นกัน เซ็นเซอร์คนละยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งหลายคนก็สงสัยว่าภาพมันจะโอเคออกมาเหมือนกันหรือเปล่า เพราะเซ็นเซอร์คนละยี่ห้อถูกไหมครับ
อืม
ส่วนหนึ่งคือเซ็นเซอร์ของ Sony IMX
ค่ะ
อันนี้ก็เห็นอยู่แล้วทุกรุ่นมีการใช้งานนะครับ
อืม
อีกตัวหนึ่งคือเซ็นเซอร์ ISOCELL Samsung ก็มีการพัฒนาตัวเซ็นเซอร์ของ ISOCELL มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็เรียกว่าเป็น
อืม
Samsung Bright Cell คือเป็นชื่อกับเป็นชื่อรุ่นของทางเขานี่แหละ
อืม
ก็จะมีจุดเด่นเรื่องของความที่แบบว่าเซ็นเซอร์ของ Samsung เนี่ยมันจะมีเรื่องของความสว่าง Samsung เขาการันตีว่าตัว Bright Cell เขาเนี่ยเก็บแสงได้ดีกว่าเซ็นเซอร์ของยี่ห้ออื่นๆ
เอาแล้วแบบนี้ในเรื่องของฮาร์ดแวร์มันมีความแตกต่างไหมพี่ระหว่างเซ็นเซอร์สองอันเนี้ย
อันนี้ก็ต้องบอกว่าทั้ง2ตัวนี่ใช้เทคโนโลยีเดียวกัน
อืม
มีขนาดของไมครอนใหญ่เท่ากันนะครับคือกล้อง
อืม
12 ล้านพิกเซลของ Galaxy S7 แล้วก็ S7 edge เนี่ย
อืม
อาจจะมีบอกว่า เฮ้ยทำไมเหลือแค่ 12 ล้าน เพราะเขาขยายขนาดของพิกเซลให้มันใหญ่ขึ้นจะได้เก็บแสงได้มากขึ้น
ให้ใหญ่ขึ้น อืม
เวลาถ่ายภาพในที่มืดก็จะดีขึ้น ซึ่งทั้ง2ตัวเนี้ยขนาดของไมครอนพิกเซลเท่ากัน
อ่ะ
แล้วก็มีขนาดของเลนส์ก็มีรูรับแสงกว้าง 1.7 เท่ากันเลยนะครับ
เท่ากันเลย แต่จริงๆ ถ้าเกิดเรามองแบบนี้แปลว่า Samsung ก็ไม่ได้ผิดสัญญากับผู้บริโภคแต่อย่างใด เพราะว่าใน spec sheet ที่เขาเขียนมาก็คือเขียนรูรับแสง 1.7 กล้องความละเอียด 12 ล้าน ก็ถูกแล้วนี่
ใช่
แล้วจะไปโทษ
ถูกคือ
Samsung เขาทำไม เรื่องนี้ทำไมต้องดราม่าคะ
ใจเย็นก็ฟังก่อนดิ คือคนก็บอกว่า เอาจริงๆก็คือ Samsung อาจจะไม่ได้มา ระบุในสเปคเต็มๆว่าเป็นกล้องอะไร
ไม่ได้บอกว่าเซ็นเซอร์อะไร ฉันต้องใช้เซ็นเซอร์อันนั้นอันนี้
ใช่ ถูกไหม เพราะบางยี่ห้อเขาจะมีการบอกเลยว่า รุ่นเราใช้เซ็นเซอร์รุ่นนี้รุ่นนี้ของเขาตอนนี้เจ้านี้นะ ใช่ไหม
อ่ะ
แต่นี่คือไม่ได้บอกมา
อืม
สเปคก็ตามที่เขียนมาระบุมาในกล่องนั่นแหละ
อ่ะก็ไม่บอกก็ไม่ผิดก็ถูกแล้ว
แต่คำถามคือเขามองว่าแล้วสุดท้ายเนี่ย
อ่ะ
ความละเอียดสีภาพมันต่างกันมากน้อยแค่ไหนหรือเปล่าไง
อ๋อ คือบางคนอาจจะรู้สึกว่าฉันอาจจะเป็นผู้โชคร้ายที่ได้กล้องพร้อมกับเซ็นเซอร์ตัวนี้ไปหรือเปล่า แล้วจะมีวิธีการดูยังไง
ก็อาจจะมอง ใช่อาจจะมองเอ๊ะมันต่างกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยบางคนอยากว่าบางคนก็ชอบเซนเซอร์โซนี่ก็ปักใจว่าเอ้ยเซนเซอร์โซนี่มันต้องสว่างกว่าสวยกว่าคมชัดกว่าไหมเพราะว่ามีชื่อไง
เพราะว่ากล้องมือถือทุกรุ่นเอาไปใช้แล้วดีหมดเลย
ส่วนมากคือโซนี่เขาเป็นเจ้าดังๆ
ยกเว้นโซนี่เอง
<laughs> เขาเป็นเจ้าแรกๆที่แบบว่าคือครองตลาดเซ็นเซอร์ของสมาร์ทโฟนมานานแล้วคือส่งออกอันดับหนึ่งเพราะหลายตัวหลายยี่ห้อเนี่ยซื้อไปใช้งาน
ใช่ แต่หลายๆคนก็บอกนะคะว่าเอ๊ะ Samsung เขาก็ทำมือถือกันมานานแถมพัฒนาเทคโนโลยีเรื่องของเซ็นเซอร์กล้องใหม่ แบบนี้ก็น่าจะดีหรือเปล่าควรให้โอกาสไหม เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เก่งจะพาไปดูภาพของ2เซ็นเซอร์นี้เลยว่าถ่ายออกมาเทียบกันจะๆแล้วจะเป็นยังไง อ่ะ นี่ก็คือภาพที่เราเอามาโชว์ให้ดูนะคะ
ใช่ครับถ้ามองจากสภาพแสงปกติคือถ่ายตอนกลางวันถ่ายแสงสว่างๆหน่อยเนี่ย
ค่ะ
แทบจะมองไม่เห็นความแตกต่าง
ก็เหมือนกันเนาะ
ถูกไหมคือมองปุ๊บเนี่ยเอ้ยมันก็แทบจะไม่ต่างกันเลยอ่ะคือพอแสงพอนะรายละเอียดของภาพเนื้อภาพหรือว่าสีสันเนี่ย
ก็เหมือนกันน่ะ
สูสีกันแต่มันมีดราม่าตามมาคือเรื่องของภาพถ่ายเวลากลางคืนไง
เออใช่เพราะกลางคืนเนี่ยในที่แสงน้อยบางทีมันจะมี noise เยอะ
ใช่มี noise มีเรื่องของสีสันหรือว่าของ white balance ที่อาจจะเพี้ยน
อ่ะจริงจริงจริงอ่ะ
แล้วก็มาลองดูภาพกลางคืนของเซนเซอร์สองรุ่นกันครับ
เอ้ยก็ไม่ได้ต่างกันมากนะ
คือเรื่องความสว่างของภาพ ถือว่าสูสีกัน
อ่ะถูกถูกถูก
แต่ที่เห็นชัดๆคือเรื่องของโทนสี เซนเซอร์ของฝั่งSamsung Bright Cell เนี่ยมันจะติดเหลืองๆมา ใช่ไหม
Warm เรียก warm
จะ warm ๆหน่อยส่วนของ Sony ก็จะเป็นแบบสีแบบซีดๆนิดนึงไม่ได้ติดเหลืองไม่ได้ติดอะไรมาปน
อ่ะแต่ดูเหมือน
ใช่ไหมคือแล้วแต่คนชอบโทนสีไง
อ๋อ
คือแบบบางคนบอกว่าถ่ายกลางคืนไฟมาแบบนี้เนี่ยก็อยากให้มันมีเหลืองๆหน่อย
แต่ว่าถ้าเกิดลองดูลึกๆแล้วเนี่ยเก่งรู้สึกว่าภาพมันความคมชัดมันยังไม่เหมือนกันป่ะพี่
เอารายละเอียดภาพต่างกันนิดนึง
ถูกถูก
ใช่ครับคือถ้ามองลงไปที่ความละเอียดภาพคือซูมไปดูเนี่ยก็จะเห็นว่าเซ็นเซอร์ของ Samsung Bright Cell เนี่ยมีความคมของพิกเซลมากกว่า แล้วก็ของฝั่ง Sony ก็อาจจะดูแบบไม่ได้คมขนาดนั้น
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเก่งว่ามันก็ต้องดู1คือเรื่องของความชอบ2คือคุณจะเอาไปปรับแต่งต่อในคอมต่อหรือเปล่าด้วยบางคนถ้าเกิดดูแค่บนหน้าจอมือถือมันไม่ได้เห็นรายละเอียดอะไรขนาดนี้อยู่แล้วนะคะต่อให้ซูมเข้าไปสุดๆเนี่ยก็ไม่ได้สังเกตขนาดนั้นหรอกว่ามันต่างกันแค่ไหนแต่ถ้าเกิดเอาขึ้นจอคอมโอเคอาจจะเห็นความต่างกันอยู่บ้าง
ใช่แล้ว ใช่ครับ ถูกต้องแล้วก็ต้องบอกว่าเซ็นเซอร์ทั้งสองตัวนี้ก็ ถึงแม้ไม่คนละยี่ห้อกันก็จริงนะครับแต่ว่าคุณภาพในการถ่ายออกมานี่มันถือว่าใกล้เคียงกันมาก
ใช
จริงๆบอกว่าเท่าพอเลยก็ได้เพราะว่ามันไม่ถ้าเกิดไม่ได้มีอะไรมาเทียบเนี่ยก็จะแทบมองเห็นความแตกต่างแล้ว
่ ถูกค่ะและเก่งก็เชื่อว่าทุกคนคงไม่ซื้อ S7 ไป2เครื่องเพื่อมานั่งแกะแล้วก็เทียบกัน
<laughs> อัน
ป่ะเราก็ซื้อเครื่องเดียวอยู่แล้วไง
นั้นคงเช็คไม่ได้นะ ใช่ใช่
แต่มีหลายคนเหมือนกันที่ถามว่า ถ้าอย่างเงี้ยอยากได้เซ็นเซอร์เจาะจงว่าอยากได้เซ็นเซอร์อันนี้อยากได้เซ็นเซอร์อันนั้น เลือกได้ไหมก่อนแกะกล่อง
อันนี้ไม่ได้แล้วแหละมันไม่มีที่ให้ดูไงนะ
ไม่ได้ แล้ววิธีการเช็ค ถ้าสมมติว่าได้เครื่องมาแล้ว หลายๆคนอยากรู้ว่าอ้าวเครื่องฉันเนี่ยเป็นเซ็นเซอร์ของอะไรเช็คยังไงคะ
อันนี้ต้องลงซอฟต์แวร์ครับ ตอนนี้ก็มีซอฟต์แวร์บน Google Play ครับบน Play Store นี่แหละดาวน์โหลดไปตั้งได้เลย
ค่ะ
AIDA 64 AIDA 64
แล้วมันก็จะบอกเลย
แล้วก็เปิดใช่ก็เปิดมาดูก็จะโชว์เลยปุ๊บว่าเป็นเซนเซอร์ของอะไร
โอเค เนี่ยแหละค่ะ ก็จริงๆ เรื่องของภาพถ่ายก็เป็นเรื่องของรสนิยมเหมือนกันนะคะ โทนแสง โทนสีต่างๆ ยังไงก็ลองดูแล้วกัน แต่เก่งมองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันต้องดูว่าทางผู้ผลิตเนี่ยเขาทำตามที่สัญญาหรือเปล่า ให้มา 12 ล้านพิกเซล ค่ารูรับแสงตามที่บอก มันก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาถ้าเกิดว่าค่าการใช้งานมันต่างกันนิดเดียวแบบแทบไม่เห็นฝุ่นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดใครเป็นกังวลก็อย่างที่พี่พัฒน์บอกไปซื้อมาแล้วก็ลองเช็คดูได้ค่ะ
ยุคโซเชียลใครๆ ก็ติดแฮชแท็กร้องไห้หนักมาก จะวัยรุ่น วัยทำงาน ไปยันรุ่นคุณพ่อคุณแม่ ติดมือถือหนักขนาดนี้จะไม่ปวดตาจนร้องไห้หนักมากได้ไง ให้ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส Blue Light Cut ช่วยถนอมสายตาคุณ ด้วยเทคโนโลยีกรองแสงสีฟ้าที่เป็นอันตราย ติดโฟกัสแล้วชีวิตดีดี รู้ยัง